สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Reatening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนังสือ Talking to Strangers ของ Malcolm Gladwell แล้วก็บทวิเคราะห์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะว่าทำไมเอ๊ะการคุยกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยมันถึงยาก แล้วก็เอ่อมักจะลงเอยด้วยความเข้าใจผิดกัน เราจะมาสกัดความคิดเด็ด ๆ จากหลายแหล่งข้อมูลกันค่ะ
ครับ เรามีหลายอย่างเลย ทั้งตัวหนังสือเอง บทวิจารณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็บทความที่เกี่ยวกับการสืบสวน การดูแลผู้ป่วย หรือแม้กระทั่งเรื่องอคติทางความคิด คือเป้าหมายเราก็อยากหาคำตอบว่า เออทำไมการคุยกับคนแปลกหน้ามันซับซ้อนจัง กลาดเวลเขาบอกว่าปัญหามันอยู่ที่เครื่องมือที่เราใช้ทำความเข้าใจคนอื่นนะครับ มันดันมีข้อบกพร่อง เขาเปิดเรื่องด้วยกรณีแซนดราแบลนเลย ซึ่งเอ่อมันสะท้อนปัญหาการสื่อสาร การตีความผิดๆที่นำไปสู่เรื่องน่าเศร้าได้ชัดเจนมาก
โห น่าสนใจค่ะ แล้วเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ อันแรกที่เห็นพูดถึงกันเยอะ ๆ เลย ทฤษฎีเชื่อไว้ก่อน หรือ Truth Default Theory ที ดี ที เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ที ดี ที หลักการคือเอ่อโดยธรรมชาติ สมองเราเหมือนตั้งค่าเริ่มต้นให้เชื่อไปก่อนเลย เชื่อสิ่งที่ได้ยินเนี่ยแหละครับ จนกว่าจะมีอะไรมาสะกิดแรงๆให้สงสัย ซึ่งทิโมธีลวีน คนคิดทฤษฎีนี้เขาบอกว่ามันจำเป็นนะ ไม่งั้นสังคมวุ่นวายแย่เลย ถ้าเราต้องมานั่งสงสัยทุกอย่าง แบบราคาของในร้านเงี้ย พนักงานบอกมาเราก็เชื่อใช่ไหมครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่ก็นี่แหละครับ คือช่องโหว่เลยที่ทำให้คนอย่างเบอร์นี เมดอฟหรือสายลับอานา มอนเทส สามารถหลอกคนได้ทั้งนาน
อ๋อ แสดงว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนนั้นโกหกไม่เนียนอย่างเดียว แต่อยู่ที่หูของเราด้วยที่แบบถูกตั้งค่าให้เชื่อไว้ก่อนเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งในบทความสำหรับพวกผู้สืบสวนเขาก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกันนะ คือแม้แต่คนที่ฝึกมาโดยเฉพาะเลยอ่ะ ก็ยังต้องต่อสู้กับสัญชาตญาณเชื่อคนง่ายอันนี้อยู่ดี มันเลยทำให้จับโกหกได้ยากมากในตอนแรก ๆ เพราะเราไม่ได้มองหาคำโกหกแต่แรกอยู่แล้ว
โอ้โห เข้าใจเลยค่ะ อืม แล้วเครื่องมือที่สองล่ะคะ เรื่องความโปร่งใสหรือ transparency อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมายาคติเลยครับ หรือความเชื่อผิดๆที่ว่าเราสามารถเอ่ออ่านความรู้สึกนึกคิดข้างในของคนอื่นได้ค่อนข้างแม่น อ่านได้จากพฤติกรรมภายนอกเขาอะครับ เหมือนว่าความรู้สึกมันจะทะลุออกมาให้เห็นชัดๆ ซึ่ง Gladwell บอกว่าไม่จริงเลย ตัวอย่างคลาสสิกที่เขายกมาก็กรณีอแมนดา น็อกซ์ที่ท่าทีเขาดูสบายๆ ไม่ได้เศร้าโศกอะไรมากมายตอนนั้น ก็ถูกตีความไปว่าผิดปกติ ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่วิธีรับมือกับสถานการณ์ของเธอเองก็ได้
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเราดูข่าวแล้วก็ตัดสินคนจากสีหน้าท่าทางเขา ซึ่งจริง ๆ มันก็อันตรายเหมือนกันนะ เหมือนจะมีคนวิจารณ์ด้วยนะคะว่า บางทีผู้พิพากษาเองก็อาจจะเผลอตัดสินจากใบหน้าที่ดูสำนึกผิด โดยมองข้ามอคติอื่น ๆ ไปเลย
ถูกต้องครับ เรื่องนี้มันเชื่อมไปถึงบทความด้านการดูแลผู้ป่วยด้วยนะ ที่เขาบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์เอง ก็อาจจะอ่านสัญญาณความไม่สบายใจ ความเครียดของผู้ป่วยผิดพลาดได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เพราะว่าการแสดงออกภายนอกมันไม่ได้ตรงกับข้างในเสมอไปไงครับ
อืม ค่ะ แล้วประเด็นที่ สามล่ะคะ เรื่อง context หรือ coupling theory
มาจากนิสัยถาวรแบบที่เราชอบคิดกันนะ แต่มันผูกติดอย่างเหนียวแน่นเลยกับสถานการณ์เฉพาะหน้า หรือสภาพแวดล้อมตอนนั้นเลย เรามักจะลืมคิดไปว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นในตอนนั้นนะครับ อย่างกรณีแซนดราแบลนปฏิกิริยาของเธอ มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทที่ตึงเครียดมากๆตอนถูกเรียกตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือผลการทดลองเรื่องการลาดตระเวนป้องกันอาชญากรรม ที่ได้ผลต่างกันลิบลับในแต่ละพื้นที่ ก็เพราะบริบทมันต่างกัน
ฟังดูมีเหตุผลมากเลยค่ะ แต่ว่าก็มีเสียงวิจารณ์ Gladwell เหมือนกันนะคะ บางคนเขามองว่าเอ่อ Gladwell อาจจะทำให้เรื่องมันดูง่ายไปหน่อย หรือตัวอย่างที่ยกมาอาจจะยังไม่ครอบคลุมพอ หรือมองข้ามปัจจัยอื่นไปบ้าง
ใช่ครับ มีข้อสังเกตแบบนั้นเหมือนกันว่าบางที Gladwell อาจจะนำเสนอประเด็นง่ายเกินไปแบบ oversimplified หรือการเชื่อมโยงบางอย่างอาจจะดูผิวเผินไปนิด เช่น การอ้างอิงสถิติบางอย่างที่นักวิจารณ์มองว่า เอ๊ะ มันไม่หนักแน่นพอ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย หนังสืออาจจะไม่ได้พูดถึงแค่คนแปลกหน้าอย่างเดียว แต่กลไกเดียวกันนี่แหละ ก็ทำให้เราถูกหลอกโดยคนที่เรารู้จักดีมากๆได้เหมือนกัน
พอเราเห็นกลไกทั้ง สาม อย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็ช่วยให้เข้าใจภาพใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างเรื่องอคติทางความคิด หรือ cognitive bias ที่สมองเราชอบใช้ทางลัดประมวลผลข้อมูล เหมือนที่เอกสารของ Handicap International อธิบายไว้เลย
ชัดเจนเลยครับ ทางลัดพวกนี้แหละมันสร้างการเหมารวมหรือ stereotypes ขึ้นมา แล้วก็นำไปสู่การตัดสิน แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเลือกปฏิบัติโดยไม่รู้ตัวได้ง่าย ๆ เลย ตัวอย่างเช่น การเหมารวมเกี่ยวกับผู้พิการว่าแบบเอ่อทำงานไม่ได้หรอก ป่วยบ่อยแน่ ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การกีดกัน ทั้งที่ความจริงอาจจะตรงกันข้ามเลยก็ได้
อือหือ หรืออย่าง Pygmalion Effect ที่พฤติกรรมคนเรามันเปลี่ยนไปตามความคาดหวังของคนอื่นที่มีต่อเรา ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตามนะคะ
ครับ สรุปแล้วจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ข้อคิดสำคัญเลยก็คือ เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่า การพยายามอ่านคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย มันผิดพลาดได้ง่ายมากจริง ๆ เราควรจะแบบถอยออกมามองบริบทนิดนึง พิจารณาว่าอาจจะมีเรื่องราวเบื้องหลังที่เราไม่รู้อยู่ก็ได้
แล้วก็จากเรื่อง ที ดี ที หรือการเชื่อไว้ก่อนเนี่ย แทนที่เราจะไปพึ่งพาท่าทีภายนอกเขาอย่างเดียว อาจจะต้องเปลี่ยนไปเน้นการหาข้อมูลที่มันตรวจสอบได้จริง ๆ เหมือนที่บทความแนะนำผู้สืบสวน หรือในทางการแพทย์เขาเน้นย้ำกันมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนจากการพยายามอ่านคนให้เก่งขึ้น ไปสู่การทำความเข้าใจสถานการณ์ให้ดีขึ้นมากกว่า และก็ยอมรับว่าเรามีความสามารถจำกัดจริง ๆ นะ ในการเข้าใจความคิดความรู้สึกของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เราเพิ่งรู้จัก
ชอบเล่มนี้ไหมคะ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้านะคะ
ครับ บางทีความท้าทายที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจคนแปลกหน้าเท่านั้น แต่อาจจะเป็นการตระหนักถึงความเป็นคนแปลกหน้า แม้ในคนที่เรารู้จักดีมากๆ และเริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับสมมติฐานของตัวเราเองก่อนครับ